สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวญาดา แก้วกระจ่างนะคะเลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนาภาบรรเจิดทวีพร เลขที่ 11 ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็จะมา present เรื่องอุปทานและการกำหนดราคาค่ะ
ความหมายของอุปทาน อุปทานคือ ปริมาณสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่งที่ผู้ผลิตเต็มใจนำออกเสนอขายในตลาดภายในระยะเวลาหนึ่ง ณ ระดับราคาต่างๆของสินค้าและบริการนั้น โดยสมมุติให้ปัจจัยอื่นๆที่กำหนดอุปทานคงที่ค่ะ
จากความหมายของอุปทานนะคะ จะเห็นได้ว่าอุปทานประกอบด้วย2ส่วนสำคัญก็คือ 1. ความเต็มใจที่จะเสนอขายหรือให้บริการ คือในระดับราคาต่างๆที่ตลาดกำหนดมาให้ ผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการมีความยินดีหรือเต็มใจที่จะเสนอขายสินค้า หรือให้บริการตามความต้องการซื้อของผู้บริโภคค่ะ
2. ความสามารถในการจัดหามาเสนอขายหรือให้บริการ คือ ผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการจะต้องจัดหาให้มีสินค้าหรือบริการอย่างเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการซื้อของผู้บริโภค ณ ระดับราคาของตลาดในขณะนั้นๆ เมื่อกล่าวถึงคำว่าอุปทาน จะเป็นการมองทางด้านของผู้ผลิต ซึ่งตรงข้ามกับอุปสงค์ที่เป็นการมองทางด้านของผู้บริโภค ในทางเศรษฐศาสตร์แล้ว ความสัมพันธ์ของราคาสินค้าที่มีต่ออุปทานของสินค้านั้น จะเป็นไปตามกฎของอุปทานค่ะ
ประเภทของอุปทานนะคะ ก็จะมี2ประเภทด้วยกันก็คือ 1. อุปทานส่วนบุคคลค่ะ ก็คือ ปริมาณสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งของผู้ขายแต่ละราย ณ ระดับราคาต่างๆของสินค้านั้นค่ะ 2. อุปทานตลาดก็คือ ปริมาณรวมสำหรับสินค้านั้นของผู้ขายแต่ละคนค่ะ อันนี้ก็คือตารางอุปทานส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ก็คือตารางอุปทานของตลาดค่ะ
ปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดอุปทานนะคะ ตัวกำหนดอุปทานคือ ตัวแปรหรือปัจจัยต่างๆที่มีอิทธิพลต่อจำนวนสินค้าและบริการ ซึ่งผู้ผลิตต้องการที่จะผลิตออกมาขาย ซึ่งปัจจัยต่างๆมีเหล่านี้ค่ะ
1. ราคาของสินค้า 2. ราคาของสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 3. ราคาของปัจจัยการผลิต 4. จำนวนของผู้ผลิตหรือผู้ขายในตลาด 5. เป้าหมายของธุรกิจหรือผู้ผลิต 6. สภาพเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิต 7. สภาพดินฟ้าอากาศหรือฤดูกาลค่ะ
กฎของอุปทานและเส้นอุปทาน กฎของอุปทาน เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น ผู้ผลิตมีความเต็มใจที่จะผลิตสินค้าออกขายมากขึ้น แต่ถ้าราคาสินค้าลดลง ผู้ผลิตจะผลิตเพื่อเสนอขายในปริมาณน้อยลง โดยสมมุติให้ปัจจัยอื่นๆคงที่ค่ะ
กฎของอุปทานและเส้นอุปทาน ความสัมพันธ์ระหว่างราคากับปริมาณเสนอขายสินค้า นอกจากแสดงเป็นฟังก์ชันอุปทานแล้ว ยังแสดงได้ในรูปแบบสมการอุปทาน เส้นอุปทาน แล้วก็ตารางอุปทานค่ะ
สมการอุปทาน คือ การแสดงความสัมพันธ์ระหว่างราคากับปริมาณขายในรูปของสมการ ซึ่งอาจเป็นสมการเส้นตรงหรือเส้นโค้ง แต่ส่วนมากเป็นสมการเส้นตรงค่ะ การกำหนดราคา คือ ในระบบเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมหรือทุนนิยม นักเศรษฐศาสตร์เชื่อว่าราคาของสินค้าและบริการจะถูกกำหนดโดยอุปสงค์และอุปทานของตลาด เนื่องจากอุปสงค์จะแสดงถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคในการซื้อสินค้าชนิดหนึ่งเป็นปริมาณเท่าใดในแต่ละระดับราคา ส่วนอุปทานจะเป็นการแสดงถึงพฤติกรรมของผู้ผลิตในการขายสินค้าชนิดนั้นเป็นปริมาณเท่าใดในแต่ละระดับราคา โดยปกติแล้วปริมาณความต้องการซื้อหรืออุปสงค์ในสินค้าไม่จำเป็นจะต้องเท่ากับปริมาณความต้องการเสนอขายหรืออุปทานในสินค้า ณ ขณะใด พฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าจะเป็นไปตามกฎของอุปสงค์และอุปทานค่ะ
การกำหนดราคาสินค้าและบริการในทางเศรษฐกิจนะคะ จะกำหนดไว้ 2 วิธีก็คือ 1. ให้กลไกราคาเป็นเครื่องมือในการกำหนดราคาสินค้าและบริการ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงไปตามแรงผลักดันของอุปสงค์และอุปทานค่ะ 2. รัฐบาลกำหนดราคาสินค้าและบริการด้วยการควบคุม และการแทรกแซงราคาสินค้าและบริการ ด้วยวิธีการกำหนดราคา เมื่อสินค้าที่จำเป็นขาดตลาด เพื่อช่วยเหลือผู้บริโภค การประกันราคาขั้นต่ำเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตการพยุงราคาสินค้าไม่ให้ตกต่ำมากเกินไป เพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตหรือผู้ขายไม่ให้ขาดทุนค่ะ ราคาหมายถึงจำนวนเงินที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ โดยผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกัน ราคาเป็นปัจจัยหนึ่งของส่วนผสมการตลาดที่ก่อให้เกิดความพึงพอใจต่อผู้บริโภค หากประเมินว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีมูลค่าและก่อให้เกิดอรรถประโยชน์มาก เหมาะสมกับราคาหรือจำนวนเงินที่จ่ายไปค่ะ
มูลค่า หมายถึง ผลของการประเมินที่กำหนดในรูปของเงินตราที่สามารถสร้างความพอใจให้แก่ผู้ประเมิน ซึ่งในที่นี้หมายถึงลูกค้า เช่น แหวนพลอยราคา 200 บาท แต่เป็นแหวนที่คนรักมอบให้ ผู้สวมใส่อาจจะประเมินมูลค่าของแหวนวงนี้มากกว่า 200 บาทก็ได้ หรือเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เป็นต้นค่ะ อรรถประโยชน์ หมายถึง ผลประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์นั้นๆ ว่าสามารถนำไปใช้อะไรได้บ้าง เกิดประโยชน์ต่อผู้บริโภคอย่างไรบ้าง เช่น การได้สวมแหวนก่อให้เกิดการยอมรับในสังคม หรือจัดเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่ง ทำให้เกิดความภูมิใจหรือคนอื่นมองว่าเป็นคนดี มีฐานะดี เป็นต้นค่ะ สิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นอรรถประโยชน์ของแหวนค่ะ
ราคาดุลยภาพนะคะ ก็คือ เป็นระดับราคาที่ทำให้อุปสงค์เท่ากับอุปทาน หรือปริมาณซื้อเท่ากับปริมาณขายพอดี ถ้าใช้วิธีทางกราฟ ในการแสดงดุลยภาพของตลาดจะเห็นได้ว่าเส้นอุปสงค์จะตัดกับเส้นอุปทานพอดี ซึ่งเราเรียกจุดนั้นว่าจุดดุลยภาพค่ะ
ถ้าระดับราคาที่อยู่เหนือราคาดุลยภาพจะทำให้เกิดภาวะสินค้าล้นตลาด เนื่องจากระดับราคาดังกล่าวสูงกว่าที่ควรจะเป็น ทำให้ผู้ผลิตมีความต้องการที่จะเสนอขายมาก แต่ผู้บริโภคมีความต้องการซื้อน้อย เกิดความไม่สมดุล ณ ระดับราคาดังกล่าวค่ะ
ถ้าราคาอยู่ต่ำกว่าราคาดุลยภาพ จะทำให้เกิดภาวะสินค้าขาดตลาด ซึ่งราคาดังกล่าวต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ทำให้ผู้ผลิตมีความต้องการที่จะเสนอขายน้อย แต่ผู้บริโภคกลับมีความต้องการซื้อมาก เกิดความไม่สมดุลกันค่ะ ข้อดีและข้อเสียของการกำหนดราคาอุปทาน ข้อดี 1. ช่วยให้ผู้ผลิตจัดสรรปัจจัยการผลิตได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ 2. ทำให้ราคาสินค้าและบริการสูงขึ้น ผู้ผลิตก็จะได้กำไรสูงขึ้น 3. ช่วยให้มีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตตามกลไกราคาอย่างเหมาะสม 4. ช่วยการใช้ปัจจัยการผลิตมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ข้อเสีย 1. ผู้ดำเนินการผลิตจะต้องมีการปรับตัวตลอดเวลาตามสภาวะการตลาด 2. ผู้ผลิตที่ขาดความรู้และประสบการณ์อาจประสบภาวะกำไรตกต่ำหรือการขาดทุน 3. ผู้บริโภคต้องซื้อสินค้าในราคาที่เปลี่ยนแปลงไปตามอุปสงค์และอุปทาน 4. ประชาชนส่วนใหญ่อาจต้องประสบปัญหาค่าครองชีพจากราคาสินค้าในตลาดค่ะ
พวกเราสองคนขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ